อ้าย
ว่าจะได้น้อง
บ่ทันฮอดหกโมงเพิ่นคือยืนเคารพธงชาติ
ไหนยินเขาตัวสาด
อันนี้ยืนกันเป็นแถวอยู่
โอ้น้องเห็นอยู่นี่เขาเจ้าต่อแถวต่อคิวกันนี่
เฮาก็ต่อบ่
คิดว่าหยัง
เคารพธงชาติ
บวายจักโมงแล้วตอนนี้เบิ่งเวลาเบิ่งหั่น
ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง
ประมาณ บ่ายโมงมันบ่แม่นน้อง
คือหยัง
เวลาเดี๋ยวอ้ายสิบอกมานี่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  เวลาเคารพธงชาติของประเทศไทยน่ะคือ ช่วงเวลาแปดโมงเช้ากับหกโมงแลง เพิ่นจะเคารพธงชาติ
หันแน่แต่ว่ามันบ่ทันฮอดหกโมงเพิ่นคือสิยืนเคารพธงชาติ
เพิ่นต่อแถวเข้าคิวน้องเข้าคิวขึ้นรถไฟเด้
ฮะ
ต่อแถวเข้าคิวขึ้นรถไฟ
เอ้าคันบ่อยากต่อแถวขึ้นเลยบ่ได้บ่
ว้าย
เอาแล้วว่าญาติกันขึ้นบ่แม่นบ่
บ่ได้น้องบ่ได้บ่ได้นั่นน่ะนี่แหละ ชาวต่างชาติเพิ่นยังตะลึงเด้น้อง มารยาทของคนไทยที่อ้ายว่า หลายๆประเทศเฮ็ดบ่ได้
อ๋อ
เพราะว่าการที่เห็นว่าประเทศอินเดีย เขาเจ้าขึ้นรถไฟบ่จัก บ่จักเออหยังก็ขึ้นบ่จักแม่น
ญาติกันขึ้นญาติบ่ทันบ่นั่ง
ชาวยุโรปชาวต่างชาติยังเห็นแบบมารยาทคนไทยเห็นบ่น้องเห็นนี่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 บ่เห็นบ่
แม่นบ่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเพิ่นจะต่อแถวเด้อเบิ่งเด้อน้องสังเกตเบิ่งเลยว่า เพิ่นเข้ามานี่ผู้ใดมาก่อนก็ได้ยืนก่อนผู้ใดมานำหลังก็ได้แม่นอยู่ทางหลัง มารยาทเพิ่นแบบต้องแบบนี้เด้อน้องถ้าสิแซงคิวบ่ได้เด้
เป็นหยัง
เขาดึงนะเขาดึงผมจะเด้
บ่
แม่น หรือว่าบ่ดึงผมก็ หลายๆคนจะแนมจะเป็นแนวอื่นเขาจะแนมว่าบ่มีมารยาท
โอ
ว่าแบบบ่ศึกษาเรื่องของวัฒนธรรมไทย
้
บ่เบิ่งว่าคนไทยเฮ็ดจั่งใดนี่ครับทุกคนเบิ่งเด้อครับเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นลงมาเนาะอันนี้คือเพิ่นต่อแถวไปฝั่งนี้ครับ
ถามว่าเราบ่อยากต่อเราไปแซงหน้าก็ได้บ่
วาย ถือว่า จบ จบชีวิตตัวเอง
แม่นบ่
บางเทื่อ อาจสิบ่ทำลายร่างกายแต่ว่าคนในรอบข้างเขาจะแนมเจ้าไปแนวอื่นเด้สิว่าโอ้ผู้นี้คือแบบมาแต่ไสวะ มาจากที่ไหนทำไมไม่มีมารยาททั้งที่คนไทยเขาต่อแถวต่อคิวกันทำไมไปแซงคิวเขาอะไรประมาณนี้
ป๊าดมารยาท
นี่แหละคือเขาจะแนมเจ้าเป็นแนวอื่น
ดีขนาดเนาะพี่น้อง
เห็นบ่ นี่นี่ลองสังเกตเบิ่งเห็นบ่เพิ่นมามาเกิดนี่
บ่ว่าสิเป็นการ
เห็นบ่เพิ่นต่อแถวต่อคิวเห็นบ่ มาปั๊บต่อแถวปั๊บ
บ่ว่าสิเป็นการวางตัว
แม่น
การ อ่า
ลองสังเกตเบิ่งเลย
กิริยามารยาท
ครับ
แบบอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะ
แม่นแม่นหนึ่งคือมารยาทการขึ้นรถที่เราต้องศึกษาเบิ่งเนาะก็คือ
โดย
บ้านเรานี่ เห็นอยู่ว่าต่อแถวต่อคิวแบบนี้หรือว่าแซงกันขึ้นเลย
หือแซงโลดแหล้วอยู่บ้านข้อยยังแซงนะข้อย
แซงเลย โอ้เจ้าจะแซงเลย
แซงย้านบ่ทันหม้องนั่ง
เจ้ามา โอ้อย่างบ่มีหม้องนั่ง
แม่น
จะมาฟังนี่ต้องศึกษาเนาะนะบ้านเราอาจจะแซงกันหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้
อันนี้ก็คือคันบ่ทันก็ได้ยืนบ่
แม่นเราต้องเรียงแถวเลยต้องแบบ สมมุติว่ารถมันหลายคนหลายเนาะจั่งซี้นะเจ้ามานำหลังเจ้าก็ต้องถ้าว่าคนเต็มแล้วเจ้าก็ต้องรอท่าคันต่อไป นี่ครับเห็นบ่น้องมาเบิ่งฝั่งนี้มาเบิ่งฝั่งนี้เห็นบ่เพิ่นมาเพิ่นจะต่อแถวต่อคิวไปเฮาย่างฝั่งนั้น ย่างฝั่งนั้นย่างฝั่งนั้นเลยไปเบิ่งว่า เพิ่นต่อแถวยาวปานนี้นี่ เป็นจั่งใดน้อง เพิ่นคือบ่แซงคิวกันเห็นบ่ชาวต่างชาติเด้น้องเห็นบ่นี่นี่นี่เพิ่นเสื้อเสื้อได้ลายเสื้อเขียวๆนี่คนต่างชาติเด้
ก็มีระเบียบ
นี่ครับทุกคน
เพิ่นก็แบบว่าขนาดเป็นชาวต่างชาติก็ยังรู้กฎหมายไทยเนาะหรือว่าระเบียบไทย
แม่น คือระเบียบเพราะว่า มารยาทมารยาทที่เราต้องเบิ่งก็คือนี่แหละมารยาทของไทยเห็นบ่ชาวต่างชาติเห็นบ่นี่ๆๆๆเบิ่งเนาะนี่ๆเพิ่นยังต่อแถวต่อคิวเด้อ ถ้าสังเกตเบิ่งเด้อนี่เห็นบ่
เราอยากไปต่อทางหลังเพิ่นก็ได้บ่
บางที ได้ๆๆเห็นบ่
เราสิขึ้นเบื้องใดล่ะ
อันนี้ๆๆเห็นบ่บ่พอต่อก็ได้เฮานี่ๆชาวต่างชาติเพิ่นยังต่อน้องคักบ่
อ๋อ
เห็นบ่ชาวต่างชาติเพิ่นยังต่อน้อง มารยาทของคนไทยเด้ต้องได้ศึกษา
เพิ่นอยู่แบบว่าเพิ่นก็ต้องเคารพกฎระเบียบของคนไทยเนาะเพราะว่าเรามาประเทศเพิ่นเนาะ
แม่น ครับผมต้องได้ต่อเด้ บ้านเฮาอาจสิแซงคิวกันแต่ว่า มาเบิ่งมามาเบิ่งมาเห็นฝั่งนี้เฮาต้องปฏิบัติตามเพิ่นนี่ๆๆเห็นบ่
มันมันสิขึ้นแล้วบ่
บ่ฟ้าวขึ้นเฮาต้องเฮาเบิ่งให้เบิ่งก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดมารยาทเห็นบ่ชาวต่างชาติเห็นบ่น้องสูงเทเวลอยู่ เพิ่นยังต่อแถว เห็นบ่เพิ่นไปแล้วและก่อนจะขึ้นรถน้องอาจสิบอกเห็นบ่เห็นบ่ นี่ เพิ่นออกมาก่อน แล้วจั่งเพิ่นเข้าไป
อ๋อมันจั่งบ่สิบ่ชนกันเนาะ
นี่ครับนี่เวลาต่อแถวอาจสิบอกมานี่มานี่มานี่เวลาต่อแถว น้องเห็นลูกศรบ่
เห็น
ลูกศรสีเข้า กับลูกศรสีออก
แม่น
ลูกศรสีเข้านี่คือคือทางเข้าคือต้องต่อแถวฝั่งนี้แม่นต้องต่อต่อต่อแถวนี่
นี่บ่เรายืนอยู่นี่บ่
ต้องอยู่จุดนี้ เพราะว่าถ้าไปยืนจุดนั้นมันสิตันทางคนออกน้องลองมายืนฝั่งนี้เบิ่ง โอเคโอเคยืนอยู่นี่เนาะ
ให้มันคือไปป่าเราจ้ะ
นี่ครับ เฮาถาคันใหม่
อ๋อ
เฮาเฮาถาขึ้นคันใหม่ นี่น้องยืนอยู่นี่และเวลาน้องฟังอ้ายเด้อ เวลาเฮานั่งปุ๊บอยู่นี่ปั๊บเนาะเวลารถจอดปุ๊บ เฮาให้คนออกมาก่อน
อืม
ให้คนออกมาก่อนเฮาจั่งเข้าอันนี้คือบ่แม่นสิว่าเข้า
บ่แม่นว่าเราสิเข้าพร้อมกันมันก็สิเบียดกันเข้าเนาะ
แม่นบ่แม่นสิว่าเข้าชนตำเพิ่นเด้ มันก็บ่ได้นะครับอันนี้คือเรื่องมารยาทเพิ่นเนาะที่เราต้องศึกษาเบิ่ง
น่าชื่นชมน่านับถือเนาะ
นะครับ มาเบิ่งฝั่งนี้เนาะมาเบิ่งฝั่งนี้มาเบิ่งฝั่งนี้
เห็นบ่บ่ว่าสิไผมาก็อย่าเรียงแถวทุกคนน้องคิดว่าเพิ่นเรียงแถวเคารพธงชาติเดะ
แม่น โอ้บ่แม่นน้อง เคารพธงชาติมันต้องเวลามันเด้เวลาของของเพิ่นเคารพธงชาติดีๆช่วงช่วงเจ็ดโมงช่วงแปดโมงอ่าช่วงแปดโมงเช้ากับหกโมง ครับทุกคน
อ๋อ
ภาษาว่าภาษาลาวว่าเพิ่นเคารพธงชาติบ่
ก็คือแบบ ก็คือแบบ มาใหม่เนาะ
แม่นๆเคย
มาใหม่ก็บ่ทันได้รู้กฎระเบียบไทยหลายปานใดเนาะพี่น้องอาศัยอ้ายสอนนี่แหละ
ครับ จะได้ก็ ครับจะได้ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง
แม่นจั่งใดก็ถ้าเว้าผิดเว้าอิหยังก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าน้องต่ายก็บ่เคยมาเมือง
ครับ แม่นๆ
มาเมืองกรุงมาเปิดหูเปิดตามาเห็นกฎระเบียบเพิ่นเนาะ
ว่าง่ายๆก็ ครับผม บอกง่ายๆก็เราคนบ้านป่าเนาะ
อืม
เราอยู่แต่ไร่กับไร่กับนาเราบ่ได้เข้าสังคมเด้
สามารถตักเตือนบอกได้เนาะพี่น้องถ้าว่าอิหยังผิดก็
แม่น
โอ้เห็นแล้วแบบสบายหูสบายตาเป็นระบบระเบียบเนาะน่าชื่นชมอีหลี
ครับ ปก ครับผมปกติน้องต่ายนี่อยู่แต่
อยู่ทุ่งนา
ทุ่งไร่ทุ่งนาอ๋อ
แบบก็ ตามประสาเด็กบ้านนอกแหละแล่นือ้อมอันนี้เนาะแต่ว่ามาเห็นบ้านเพิ่นก็สิแบบว่า
อ มครับผม แม่นๆๆ
สิคืออยู่บ้านเราก็บ่ได้เดะสิกะล็อกกะแล็กคืออยู่บ้านเราก็บ่ได้เดะพี่น้อง
ครับ ครับผม นี่แหละครับเนาะมารยาทของประเทศไทยที่เราต้องเอาเป็นแบบอย่าง
เพิ่นบ่ได้เว้าแบบเพิ่นบ่ได้เว้าเนาะ
แม่นก็บ่ได้ถึงขั้น
บ่ได้ปากบ่ได้คุยนำกัน
ครับถึงขั้นบ่บ่ถึงขั้นแบบอาจจะเว้ากันอยู่ในในบริเวณนี้แต่ว่าไปในรถแล้วเพิ่นบ่เว้ากันเพิ่นแบบจะ อยู่เป็นแถวไผแถวมันแต่ว่าอยู่นี่นี่เพิ่นเว้ากันไล่บ่เป็นหยังเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดสาธารณะเป็นจุดต่อแถวต่อคิว
ยอดเลยพี่น้อง แต่ว่า เฮามาบ่นี่คือแบบว่าชาวต่างชาติมาหลายเนาะ
แม่นบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สังเกตเบิ่งเห็นแต่แบบชาวต่างชาติ
สยามครับตัวนี้เป็นอ่า บี ที เอส สยาม สยามนี่เป็นเป็นห้างใหญ่เด้อน้องนี่นี่ข้างหน้านี่เป็นห้างเป็นห้างใหญ่
อืม
นี่ครับทุกคน
บ่อนบ่เคยเห็นก็ได้เห็นบ่อนบ่เคยมาก็ได้มาเนาะพี่น้องมาแล้วก็เห็นสิ่งแปลกๆก็ข้องใจเนาะก็เลยแบบว่าอยากถามนี่แหละถามอ้ายผู้เพิ่นมีความรู้เนาะพี่น้อง
ผู้สาวลาวเพิ่นว่า ครับ ครับผม ครับ แม่นแม่นผู้เฮา บ่หนูที่แรกก็แปลกใจเลยเนาะ
บ่
ช่วงมาแรกๆอ้ายก็ยังงงว่า เพิ่นเฮ็ดอิหยังกันเนาะเพิ่นยืนต่อแถวกันเฮ็ดหยังนะก็เลยแบบถาม คนที่พาไปเขาว่าต่อแถวเข้า บี ที เอส เห็นบ่เวลาเพิ่นออกเห็นบ่เนาะเพิ่นออกมาก่อน
อ๋อ
แล้วก็เพิ่นถึงจะเข้าไปเห็นบ่ออกมาเบิดแล้วอันนี้เพิ่นถึงถึงจะเข้าไปเด้ ไปซนไปอันนั้นเพิ่นบ่ได้เด้ ไปแบบก็คือ ไปตามเพิ่นหรือว่าเฮา อ่าเพิ่นทันออกมาแล้วเฮาเฮาย่างเข้าไปก่อนก็บ่ได้นะครับอันนี้คือมารยาทของคนไทยนะครับผม
โดย
นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนเนาะน้องตายว่า โอ้โห คือเป็นระบบระเบียบแท้อ้ายเพิ่นมาครับนี่ครับนี่คืออย่างจริงเนาะครับพี่น้องเนาะมารยาทของประเทศไทย ที่น่าเอาเป็นแบบอย่างครับ นะการต่อแถวต่อคิว ก็คือเห็นครับพี่น้องชาวต่างชาติเพิ่น นะครับนี่ครับเห็นบ่ เพิ่นก็มีการต่อแถวครับนี่ครับ ก็คือทุกคนนะครับผมที่อยู่ในประเทศไทยนะครับต้องได้ ต้องได้ต่อแถวครับ ต่อแถวต่อคิวถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ที่คนทุกคนนะครับพี่น้องควร ปฏิบัติเนาะอันนี้คือ นี่ครับ ผู้สาวลาวเพิ่นว่าเพิ่นต่อแถวอ้ายแม่นต่อแถวหยังเพิ่นว่าครับคือบ่ อ่าเคารพธงบ่หรือว่าจั่งใดนะครับอันนี้คือจาก ก็คือจากอะไรแนะนำน้องครับพี่น้องเนาะแนะนำน้องเพิ่นว่า มารยาทของประเทศไทยนี่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะเพิ่นปฏิบัติกันแบบนี้เด้อ ให้ปฏิบัติอยู่บ้านเฮาให้คนบ้านเฮาได้เห็นนะครับว่า ประเทศไทยเพิ่นนี่ครับ ของแท้ของจริงเนาะปฏิบัติกันแบบนี้ครับ นี่ครับทุกคน นะครับ เนาะสิ่งที่ดีสิ่งที่งามเราก็อยากแนะนำครับนี่ครับ ของแท้นะครับแน่นอน มารยาทที่น่าชื่นชมนะครับเมืองไทย นี่ ไผแซงคิวก็เหมือนที่เห็นกันนะครับพี่น้องนะไผแซงคิวก็อาจจะเป็นตัวประหลาดนะครับ เหมือนแบบละอายแก่ใจตัวเองนะครับไผสิแซงคิวนะเพราะว่าทุกคนก็ ล้วนแต่อยากขึ้นรถพี่น้องนะครับนี่ครับ บรรยากาศการต่อแถวนะครับเมืองไทย จากไหนน้องตาย มารยาทของประเทศไทย
สุดยอดพี่น้อง
น่าเอาเป็นแบบอย่างบ่
เอาเป็นแบบอย่างเนาะ
ต่อไปน้องตายต้องต่อแถวเด้ต้องพาพาคนบ้านเฮาต่อแถวเด้
โดย โดยล่ะ
ถึงเขาสิบ่ต่อก็อย่าเฮาแนะนำเขาว่าข้อยเห็นแบบนี้อยู่ประเทศไทย น้องอยากเอามาแนะนำคนบ้านเฮาว่าเฮาต่อแถวบ่มันจึงสิเป็นระบบระเบียบ
สิฟ้าวปานใดนี่ก็คือบ่ได้เลยเนาะ
แม่น ต้องต่อแถว
อืม
เพราะว่าสมมุติว่าเอาน้องตายสมมุติว่านะน้องตายไปธนาคาร น้องตายมาแต่เช้าเลยมาตั้งแปดโมงเลย
โดย
น้องใต้ทาสิเข้าธนาคารตั้งแต่แปดโมง พอคนมานำหลัง
มาแซงคิว
มาแซงคิวน้องไปเข้าก่อนน้องคิดจังไดเอา
รู้สึกอยากหายแต่ก็บ่พอใจเนาะ
สมมุติ อยากให้บ่ นี่แหละครับ คือเหตุผลมาเป็นอย่างเพิ่นถึงเพิ่นถึงต่อแถวต่อคิวเพราะว่าสิทธิ์ของการได้มาก่อนหรือว่าสิทธิ์ของการ ที่อยู่หรือว่ามาก่อนนั่นแหละเราต้องได้ ได้ก่อนแม่นบ่
โดย
เราต้องได้เข้าก่อนหรือว่าเราต้องได้มีสิทธิ์ก่อนนั่นแหละเพราะว่าเรามายืนท่าแต่โดนแล้วเด้ นะครับอันนี้คืออยากให้เห็นเนาะให้น้องตายแบบนี่ครับเบิ่งชาวต่างชาติเขาเจ้ายังต่อเห็นบ่ นี่ครับ
สุดยอดเลยพี่น้อง
ครับผมโอเคทุกคนเนาะอันนี้โมเมนต์เคารพธงน้องนะอันนี้โมเมนต์เคารพธงโมเมนต์ว่า
เคารพธงมีจักเวลา
มีสองเวลาน้องเดี๋ยวอาจสิพาไปเบิ่งจ้าๆเลยมื้อหน้า
อ๋อ
ว่าประเทศไทยเคารพธงแท้บ่หรือว่าเพิ่น
แบบว่าเราฟ้าวส่ำใดก็แม่นยืนบ่
แม่นต้องยืนเด้เคารพธงต้องได้เบิ่งนะครับโอเคครับทุกคนครับคลิปนี้เนาะหรือว่าพาน้องตายมาเห็นนะครับ การต่อแถวต่อคิวของประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นมารยาทที่ดีแม่นบ่น้อง เฮามาแต่บ้านเฮาใหม่เนาะก็สิแบบบ่เข้าใจกฎหมายหรือว่าบ่เข้าใจระเบียบวินัยเพิ่นทุกคนก็ขออภัยนะครับผมเนาะพี่น้องมีแต่ว่าฝากติชมน้องได้ครับสิ่งใดที่บ่ถูกบ่ต้องเฮาก็น้อมรับแม่นบ่น้องเนาะน้อมรับเป็นคำติเตียนเพราะว่าคำดูคำคอมเมนต์ของ เอฟ ซี เนี่ยเพื่อเฮาปรับปรุง
แม่นบ่แม่นว่าอันนี้เนาะ
นะครับแม่น เพิ่นเตือนเฮาเพื่อปรับปรุงครับทุกคนโอเคครับพี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆนะครับผมเนาะ
น้องต่ายก็ได้รู้
ครับ
อ่าอีกอย่างหนึ่งเนาะความรู้ได้ความรู้อีกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพี่น้อง
แม่นได้ได้ ได้มารยาทถ้ามาเที่ยวเมืองไทยเราต้องเบิ่งหลายๆอย่างเลยเรื่องมารยาทเรื่องประเทศเพิ่นคือสะอาดแท้เห็นบ่เป็นจังไดคือสะอาดแท้หรือว่าคือเป็นระบบระเบียบแท้เห็นบ่เนี่ย เบิ่งเข้ามาเขาก็ต่อแถวเห็นบ่ต่อแถวต่อคิวกัน ทุกคนถือว่าเป็นมารยาทที่น่าชื่นชมเนาะน้องเนาะ
โดยโดย
น่าน่าเอาไปปฏิบัติอยู่บ้านเฮาแม่นบ่นะครับ
แม่น
โอเคทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ขอจากพี่น้องไปก่อนครับทุกคนครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ